ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่านวันที่ 15 มกราคม 2022 มีดังนี้ พักตร์ของเราทอแสงอยู่เหนือเจ้า นำพามาซึ่งสันติสุขที่เกินความเข้าใจมาสู่เจ้า แม้ในเวลาที่เจ้าถูกล้อมรอบไปด้วยทะเลแห่งปัญหา แต่เจ้าก็กำลังยืนอยู่ต่อหน้าเรา ผู้ซึ่งเป็นสันติสุขของเจ้า ตราบใดที่เจ้าจับตามองดูที่เรา เจ้าก็จะปลอดภัย แต่หากเจ้ามองดูที่ปัญหาอันมากมายนับไม่ถ้วนรอบๆตัวเจ้า ภาระหนักเหล่านั้นก็จะทำให้เจ้าจมลง เมื่อนั้นจงร้องออกมาว่า พระเยซู โปรดช่วยข้าพระองค์ด้วย แล้วมือของเราจะฉวยเจ้าไว้และดึงเจ้าขึ้นมา ยิ่งเจ้าติดสนิทกับเรามากเพียงใด เจ้าก็จะยิ่งปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ลูกเอ๋ย สิ่งต่างๆรอบตัวเจ้าเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และทะเลชีวิตก็มักมีคลื่นที่ดูไม่น่าไว้วางใจอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นจงจับตามองดูที่เราผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วคลื่นลมเหล่านั้นก็จะสงบลง เราอยู่เคียงข้างเจ้าอยู่เสมอ และจะเป็นความช่วยเหลือให้เจ้าเผชิญกับคลื่นลมชีวิตของวันนี้ได้ อนาคตเป็นเหมือนวิญญาณแห่งความกลัวที่พยายามทำให้เจ้าหวาดวิตก แต่ลูกเอ๋ย จงหัวเราะให้กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และอยู่ใกล้เราไว้เถิด